โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาสร้างอีกหนึ่งตารางนะครับสำหรับใช้เก็บสิทธิ์นะครับ เพื่อจำแนกสิทธิ์ของ User แต่ละคนว่ามีสิทธิ์อะไรได้บ้างเนาะ ก็ให้สร้างมา หนึ่ง ตารางนะครับ คลิกขวาที่ Table เลือก New Table เหมือนเดิมนะ ก็ในตารางนี้จะมีแค่ สอง คอลัมน์นะครับ คือ permission ไอ ดี ตัวนี้ก็เป็น int นะครับ แล้วก็กำหนดเป็น primary key set primary key จากนั้นก็ทำ auto increment ด้วยเนาะ เหมือนที่เราได้เรียนมาเมื่อเลคเชอร์ที่แล้วนะครับ is identity เป็น yes นะครับ เพิ่มทีละหนึ่งเนาะ ทีละหนึ่งไปเรื่อยนะครับ ต่อไปก็อีกหนึ่งคอลัมน์นะครับ เป็น permission name ตัวนี้ก็เป็น nvarchar เนาะประมาณสัก ยี่สิบห้า ก็พอนะครับ เพราะว่าชื่อสิทธิ์ตรงนี้จะไม่ยาวมากเนาะ ก็มี admin นะครับ standard user แล้วก็ read only นะครับ ในตัวอย่าง คลิกขวาเลือก save ก่อนนะครับ ตั้งชื่อว่า T B L permission มี S ตามหลังด้วยนะครับ กดโอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ permission แล้วนะครับ permission table เนาะตรง permission name เราไม่อนุญาตให้ null ได้ดังนั้นก็เช็คออกนะครับ เซฟไว้นะครับ จากนั้นก็ไปเพิ่มข้อมูลนิดนึงนะครับ refresh นิดนึง ตรงนี้ข้อมูลยังไม่ขึ้นนะครับ อพอ refresh แล้วเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้เนาะ คลิกขวาเลือก edit นะครับ เพิ่มข้อมูลเข้ามานิดนึง ตรง permission ไอ ดี ไม่ต้องพิมพ์นะครับ เพราะว่า auto run นะครับ auto increment ตรง permission name นะครับ สิทธิ์แรกจะเป็น admin administrator enter นะครับ พิมพ์เสร็จ enter อ่าเขาก็จะ auto run ให้เราเห็นไหมครับตรงนี้ สิทธิ์ที่ สอง เป็นผมจะตั้งชื่อว่า standard หรือจะตั้งชื่ออื่นก็ได้นะครับ เป็น user ธรรมดาอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมต้องการให้ความยาวมันใกล้เคียงกันก็เลยใช้คำนี้เนาะ enter นะครับ ต่อไปสุดท้ายเป็น read only user อาจจะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่เพื่อให้สังเกตได้ก็โอเคเหมือนกันนะครับ read only user แบบนี้ โอเค เราได้มาแล้ว สาม สิทธิ์นะครับ นี่ก็ใช้สำหรับเป็นตัวอย่างเนาะ ฉะนั้นก็ให้ปิดไปก่อนนะครับ refresh นิดนึง ตอนนี้เราได้มา สอง ตารางนะครับ ตาราง T B L user กับ permission ทีนี้เมื่อเราไปดูที่ T B L user นะครับ select ดู เราจะพบว่า permission ว่างอยู่นะครับ เราจะมานำคอลัมน์นี้ไปลิงก์กับคอลัมน์ permission ไอ ดี ที่ตาราง T B L permission นี้นะครับ วิธีการก็ให้ไปตรงนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ด้านบน table เห็นไหมครับ database diagram นะครับ ให้ขยายออกมา โปรแกรมก็จะบอกว่า อ่า ต้องการสร้างไหมนะครับ Do you want to create ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ก็ตอบ yes นะครับ จากนั้นก็มาคลิกขวาอีกทีนะครับ ตรง database diagram เลือก new database diagram จากนั้นก็เลือกตารางที่เราเพิ่งสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับ ที บี แอล user ก่อนเลย แล้วก็ ที บี แอล permission นะครับ ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ โอเค ปิดไปนะครับ ตรงนี้เรียบร้อย จากนั้นเราสามารถจัดวางได้นะครับ เห็นไหมครับ คลิกตรงหัวตารางแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้เพื่อจัดให้สวยงามเนาะ จากนั้นเราจะกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างสองตารางนี้ให้มันลิงก์กันเนาะ เพื่อความถูกต้องของข้อมูลเวลาเราเพิ่มเข้าไปเนี่ย เราไม่สามารถใช้ค่าอื่นได้นอกจากค่าที่เราพิมพ์เอาไว้ใน permission name เห็นไหมครับ ตัวที่เราจะนำมาลิงก์กันคือนะครับ primary key ของตาราง ที บี แอล permission เอามาลิงก์กับ foreign key ของตาราง ที บี แอล user ซึ่งก็คือนี้นะครับเนี่ยคอลัมน์นี้เขาเรียก foreign key นะครับ เป็นคีย์นอก อันนี้เป็นคีย์หลักด้านซ้ายนะครับ ให้เราลากมาเลยเนาะ ลากมาแบบนี้ จากนั้นเขาจะขึ้น dialog ถามว่าต้องการลิงก์ด้วยคอลัมน์ไหนบ้างเนาะ primary key นะสังเกตตรงนี้ primary key นี่ก็เลือกตารางที่เป็นคีย์หลัก ก็คือตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ที บี แอล permission คอลัมน์ไหนนะครับ permission ไอ ดี นะครับ ส่วน foreign key ตารางไหน ตาราง ที บี แอล user นะ ตรงนี้เขาเลือกกันแล้วเนาะ เราก็เลือก permission ไอ ดี ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ความสัมพันธ์ระหว่างสองตารางนี้ก็เชื่อมมาแล้วเนาะค่อยคลิกขวา save นะครับ ตอนนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า diagram underscore นะ user แล้วก็ permission จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ก็โปรแกรมก็จะถามเราก็ตอบ yes ไปเลยนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับ เมื่อลิงก์ความสัมพันธ์แล้วนะครับ ให้เรา refresh นิดหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ไปดูคีย์แต่ละอันเนาะ เนี่ยตรงนี้นะครับ คีย์ตรงนี้ เราก็จะพบว่ามันมี พี เค ขึ้นมาตรงนี้ และตาราง ที บี แอล user ไปดูคีย์ก็จะมีนะครับ เป็น พี เค แล้วก็ เอฟ เค ซึ่งเราได้ลิงก์เมื่อกี้นะครับ มันก็จะสร้างให้เราตรงนี้อัตโนมัติเนาะโอเคครับ ในขั้นตอนของการสร้างตารางก็มี สอง ตารางแค่นี้นะครับสำหรับการทำฟอร์มล็อกอินและก็กำหนดสิทธิ์การใช้งานนะครับ ก็ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ